เสียงเครื่องยนต์ความเร็วเหนือเสียงที่พุ่งผ่านน่านฟ้าไทยได้สร้างความตื่นตระหนกและสงสัยไปทั่วประเทศ เมื่อภาพถ่ายดาวเทียมและวิดีโอจากประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือของไทย เผยให้เห็นเงาของเครื่องบินลำหนึ่ง ที่ไม่เคยมีใครพบเห็นมาก่อนเส้นสายเฉียบคมดีไซน์ล้ำสมัยคล้ายกับเครื่องบินรบ MIG-41 ของรัสเซีย ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาอากาศยานลับที่ทั่วโลกร่ำลือกันมานาน MIG-41 เทคโนโลยีเหนือยุคล้ำหน้าทุกชาติในเอเชีย MIG-41 หรือที่บางแหล่งข่าวเรียกว่า นักล่าแห่งอวกาศ เป็นเครื่องบินรบที่ถูกออกแบบ ให้สามารถบินได้ด้วยความเร็วมากกว่า Mach สี่หรือประมาณ ห้าพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ แรมเจ็ด และ สแครมเจ็ด ที่สามารถต้านแรงโน้มถ่วง พร้อมระบบล่องหนเต็มรูปแบบที่สามารถหลบเรดาร์ได้แม้ในระยะประชิดไม่เพียงแค่นั้น MIG-41 ยังติดตั้งอาวุธเลเซอร์ ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง และระบบ เอ ไอ ที่สามารถตัดสินใจตอบโต้ได้อัตโนมัติแม้ไม่มีนักบิน ทำไม MIG-41 ถึงโผล่เหนือประเทศไทย คำถามที่ทุกคนกำลังสงสัยคือทำไมเครื่องบินลำนี้ถึงปรากฏในน่านฟ้าประเทศไทย จากแหล่งข่าวที่ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนมีการอ้างว่าประเทศไทย ได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงลับร่วมกับรัสเซียตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อวิจัย และทดลองเทคโนโลยีการบินขั้นสูงร่วมกันภายใต้ชื่อโครงการ สยามไซเรน โดยมีจุดประสงค์เพื่อยกระดับขีดความสามารถทางอากาศของไทยให้เทียบชั้นมหาอำนาจ และเตรียมรับมือภัยคุกคามระดับภูมิภาค เบื้องหลังโครงการลับความร่วมมือไทยรัสเซีย แม้รัฐบาลไทยยังไม่ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการแต่การเคลื่อนไหวของกองทัพอากาศไทย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็บ่งบอกถึงความร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับฝ่ายรัสเซียตั้งแต่การจัดซื้อระบบเรดาร์ขั้นสูง การซ้อมรบแบบผสมผสานไปจนถึงการแลกเปลี่ยนนักบิน และวิศวกร ด้านอากาศยานบางแหล่งข่าว ยังระบุว่าไทยได้อนุญาตให้รัสเซียตั้งฐานทดสอบลับขนาดเล็ก ในพื้นที่ห่างไกลเพื่อใช้ในการทดสอบระบบขับเคลื่อนและอาวุธใหม่ล่าสุด ภาพจริงเสียงจริงที่ถูกเปิดเผย วิดีโอที่หลุดออกมาทางโซเชียลมีเดียแสดงให้เห็นเครื่องบินความเร็วสูง พุ่งทะลุน่านฟ้าพร้อมเสียงโซนิกบูม ดังก้องไปทั่วหุบเขานักวิเคราะห์จากหลายสำนักต่างยืนยันว่าเสียง และลักษณะการบินนั้นไม่ใช่ของ เอฟ สิบหก เจ เอ เอส สามสิบเก้า หรือเครื่องบินรบใดๆที่ไทยมีอยู่ในปัจจุบันแต่กลับมีความใกล้เคียงกับคุณสมบัติของ MIG-41 อย่างน่าประหลาด พลังทำลายล้างระดับเทพเปลี่ยนเกมในเอเชีย การมีอยู่ของ MIG-41 ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะเปลี่ยนสมดุลอำนาจอย่างสิ้นเชิงเครื่องบินลำนี้สามารถโจมตีเป้าหมาย ในระยะไกลภายในไม่กี่นาที ทั้งยังสามารถทะลุผ่านระบบป้องกันทางอากาศของประเทศใดก็ได้ในภูมิภาคความเร็วและความแม่นยำระดับสูงทำให้ศัตรูไม่มีโอกาสโต้ตอบทัน หากไทยเป็นเจ้าของเทคโนโลยีนี้จริงนั่นหมายความว่าประเทศไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางทางทหารแห่งใหม่ ในเอเชียและมีอิทธิพลในเวทีโลกเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ปฏิกิริยาจากนานาชาติจับตามองทุกความเคลื่อนไหว นับตั้งแต่ภาพ MIG-41 ปรากฏเหนือไทย สื่อต่างประเทศหลายแห่งได้ออกมารายงานอย่างต่อเนื่องสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่น และจีนต่างแสดงความกังวลถึงการเคลื่อนไหวที่อาจบ่งชี้ว่าประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคอาวุธเหนือชั้นที่สามารถเทียบเท่ามหาอำนาจโลก และอาจทำให้เกิดการแข่งขันสะสมอาวุธครั้งใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความจริงหรือกลลวง เปิดประเด็นถกเถียง แม้จะมีหลักฐานภาพถ่ายและเสียงประกอบจำนวนมาก แต่ก็ยังมีบางฝ่ายตั้งข้อสงสัยว่าเหตุการณ์นี้อาจเป็นเพียงการทด